เรียน ท่านอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กระผมนายประภาส ภิญโญชีพ รองอธิบดีกรมปศุสัตว์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการกรมปศุสัตว์คณะกรรมการจัดงานมหกรรมไก่พื้นเมืองแห่งชาติ และเกษตรกรที่ส่งไก่พื้นเมืองเข้าร่วมประกวด ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมไก่พื้นเมืองแห่งชาติ ครั้งที่ 7 ประจำปี 2566 มีประชากรไก่พื้นเมืองในประเทศไทยจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 117 ล้านตัวเศษ แยกตามภาคต่างๆได้ดังนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 59 ล้านตัวเศษ ภาคเหนือ 30 ล้าน ภาคกลางประมาณ 13 ล้าน และภาคใต้ 14 ล้านตัวตามลำดับ มีเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่พื้นเมือง ทั้งสิ้น 2,805,503 ราย แยกตามรายภาคต่างๆได้ดังนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน 1,400,000 ราย ภาคเหนือ 600,000 ราย ภาคใต้ 400,000 ราย และภาคกลาง 300,000 รายตามลำดับ ส่วนใหญ่การเลี้ยงไก่พื้นเมืองจะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริม ยังไม่มีระบบการผลิตที่ชัดเจน และยังมีการเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาด ซึ่งในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย จะมีการเลี้ยงไก่พื้นเมืองประจำถิ่น เช่นไก่เหลืองหางขาว ไก่ประดู่หางดำ ไก่แม่ฮ่องสอน ไก่ดำ ไก่ชี้ฟ้า ไก่คอล่อน ไก่เบตง และไก่ชี เป็นต้น เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่พื้นเมืองส่วนใหญ่ ยังขาดเทคโนโลยี ด้านการเลี้ยงและการจัดการฟาร์มที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ และขาดการเชื่อมโยงเครือข่ายการผลิตและการตลาดทั้งในและต่างประเทศ ดังนั้นเพื่อเป็นการดำเนินการกระตุ้นส่งเสริมการเลี้ยงไก่พื้นเมือง ตลอดจนสร้างขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่พื้นเมืองทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง กรมปศุสัตว์จึงร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดงานมหกรรมไก่พื้นเมืองแห่งชาติ ครั้งที่ 7 ประจำปี 2566 ขึ้นในระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 มกราคม 2566 ซึ่งกิจกรรมในงานจะประกอบด้วยการประกวดไก่พื้นเมือง โดยได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำหรับไก่พื้นเมืองที่ชนะเลิศประเภทแกรนด์แชมป์จำนวน 5 รางวัล คือแกรนด์แชมป์เพศผู้และเพศเมีย และไก่ประลองอีกจำนวน 3 รุ่น รวมทั้งหมด 5 ถ้วยรางวัล นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมประกวดไก่แจ้สวยงาม การทำอาหารจากไก่พื้นเมือง การแสดงพันธุ์สัตว์ นิทรรศการความรู้ด้านปศุสัตว์ การแสดงผลิตภัณฑ์สัตว์ และการจำหน่ายผลผลิตปศุสัตว์จากประชาชน ซึ่งคาดว่าจะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและความภาคภูมิใจกับเกษตรกร ผู้ส่งไก่พื้นเมืองเข้าประกวด และเกษตรกรที่เข้าร่วมชมงานได้รับทราบบทบาทภารกิจของกรมปศุสัตว์ ตลอดจนได้รับความรู้ และนำเอาองค์ความรู้ไปปรับใช้กับการเลี้ยงสัตว์ของตนเอง ทั้งในเรื่องพันธุ์สัตว์ อาหารสัตว์ การป้องกันโรค และการจัดการฟาร์ม เพื่อให้ได้ผลผลิตไก่พื้นเมืองที่มีประสิทธิภาพ และตรงตามความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งเกษตรกรสามารถที่จะยึดเป็นอาชีพที่มั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนต่อไป สำหรับการจัดงานมหกรรมไก่พื้นเมืองแห่งชาติในครั้งที่ 7 นี้ มีเกษตรกรส่งไก่พื้นเมืองเข้าร่วมประกวดจากจังหวัดต่างๆ เกือบทั่วประเทศ และคาดว่าจะมีการส่งเข้าประกวดไม่น้อยกว่า 200 ตัว บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวเปิดงานและให้เกียรติมอบรางวัลการประกวดและเยี่ยมชมนิทรรศการด้านปศุสัตว์ในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
จากรายงานของท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ เห็นได้ว่าภาครัฐได้ความสนใจ และเห็นความสำคัญในอาชีพการเลี้ยงไก่พื้นเมืองของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกิจกรรมการจัดการประกวดไก่พื้นเมือง ซึ่งดำเนินการจัดงานประกวดระดับชาติมาจนถึงครั้งที่ 7 ทำให้เกษตรกรได้รับความรู้ในการพัฒนาอาชีพและไก่พื้นเมืองได้รับการพัฒนาทำให้มีขนาดและน้ำหนักมากขึ้นจากเดิม รวมทั้งสามารถคงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของไก่พื้นเมืองไทย จากภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาตามที่เห็นประจักษ์อยู่ในเวทีการประกวดในขณะนี้ ซึ่งแสดงให้ถึงความก้าวหน้าและความร่วมมือในการพัฒนาทั้งภาครัฐ และเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่พื้นเมืองได้เป็นอย่างดี ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานมหกรรมไก่พื้นเมืองแห่งชาติในครั้งนี้ จะช่วยส่งเสริมให้การพัฒนาการเลี้ยงไก่พื้นเมืองของประเทศเป็นไปอย่างกว้างขวาง มีประสิทธิภาพ เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่มีผลกำไร เกิดการพัฒนาตลอดห่วงโซ่การผลิต มีเนื้อและผลิตภัณฑ์จากไก่พื้นเมืองออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง และได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคไม่แตกต่างจากเนื้อไก่ทางการค้าอื่นๆ ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมที่จะให้การสนับสนุนอาชีพการเลี้ยงไก่พื้นบ้านพื้นเมือง ของเกษตรกรอย่างเต็มที่ ผมขอขอบคุณกรมปศุสัตว์และหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนคณะกรรมการจัดงาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานมหกรรมไก่พื้นเมืองแห่งชาติครั้งที่ 7 อย่างเป็นทางการ และขอให้การจัดงานบรรลุผลสำเร็จสมเป้าหมายวัตถุประสงค์ทุกประการขอบคุณมากครับ
ค่ะปรบมือพร้อมๆกันค่ะ
ชาวปศุสัตว์ มัดใจรวมกัน มุ่งมั่นส่งเสริมเพิ่มค่าความหวัง เมื่อเราพร้อมกัน นั่นคือพลัง นำสุขสมหวังไปยังคนไทย เมื่อเราทำงาน เราทำเต็มที่ สมกับศักดิ์ศรีสืบทอดวิสัย เมื่อมาพบกันสังสรรค์สุขใจ วัยรุ่นวันใหม่มุ่งไปทำงาน นี่คือพวกเราชาวปศุสัตว์ สำคัญเด่นชัดพร้อมกันสืบสานถนอมน้ำใจปรองดองผูกพัน ร่วมกันจรรโลงคุณงามความดี และไปข้างหน้าใต้ฟ้าเมืองไทย เศรษฐกิจสดใสพุ่งไกลทันที ปศุสัตว์ช่วยรักษาชีวิต เพื่อทำหน้าที่ปศุสัตว์สำคัญ